ด้วยวิธีการของแพทยสภาเราอะถ้าเขาสอบได้มันก็คือมีศักดิ์และสีเท่ากัน
มันวัดกันที่การสอบใบประกอบโรคศิลป์ไม่ว่าเราจะจบจากที่ไหน หรือเราจะเรียนศึกษาที่ไหน ทั่วโลกใช้ตำราเล่มเดียวกัน และตำรานั้นก็เป็นภาษาอังกฤษ หมอกับมองว่าคนที่จะไปเรียนในต่างประเทศนั้นน่ะมักได้เปรียบมากกว่ากันในการสอบใบประกอบโรคศิลป์ด้วย เพราะว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษมาแล้วทุกๆปีอย่างเงี้ย
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการสุขกาย สุขใจกับแพทยสภาค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์และอาจารย์ประสบศรีอึ้งถาวรค่ะ อาจารย์คะ ถามต่อเลยนะคะว่าหลังจากที่น้องๆเนี่ยเรียนจบแพทย์ยังต่างประเทศมาเรียบร้อยแล้ว เขาสามารถมาตรวจมารักษาคนไข้มาเปิดคลินิกในเมืองไทยได้เลยไหมคะ
แหมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยคิดว่าจบมาแล้วเนี่ยจะมาตรวจคนไข้ได้เลย
ค่ะ
ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้น ทุกประเทศในโลกนี้ เราต้องมีการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือคนไข้
ทำไมถึงทำไม่ได้อะคะอาจารย์
น้องจะต้องมา น้องต้องมาประเมินความรู้ความสามารถว่าน้องสามารถที่จะไปตรวจคนไข้รักษาคนไข้ได้ด้วยตัวเองหรือไม่
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่มีใครไปดูแลน้องอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
ไม่เหมือนในโรงเรียนแพทย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศนะคะรวมทั้งประเทศไทยก็จะมีการประเมิน
ค่ะ
เข้าสู่ระบบนี้ของเราเนี่ยเราก็เรียกว่าการสอบประเมินนะคะในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ค่ะ
น้องจะต้องมาเข้าสู่กระบวนการการสอบ ซึ่งมีทางด้านทฤษฎีและก็ปฏิบัติ
ไม่ว่าจะจบจากประเทศไหนก็ตามเหรอคะ
ค่ะทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะคะเดี๋ยวนี้เด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยทุกคนก็ต้องมาผ่านการประเมินสุดท้ายที่นี่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตอย่างเดียวไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นการประเมินเนี่ยค่ะก็อยากจะเรียนน้องว่ามีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าในการประเมินด้านทฤษฎีเนี่ยเราออกเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นภาษาอาเซียนในอนาคตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆที่ไปอยู่ในประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำภาษาอังกฤษอาจจะต้องมีมีการทบทวนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ส่วนถ้าเผื่อว่าในภาคปฏิบัติตรงนี้คนไข้เป็นคนไทยเขาก็ต้องพูดไทยกับน้อง
ค่ะ
น้องก็ต้องพูดไทยด้วยตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็คงจะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเขากลับมาแล้วเนี่ยเราจะต้องผ่านขั้นตอนการสอบ จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้องๆที่ไปเนี่ยถ้าเผื่อไปจนจบเลยแล้วกลับมาก็จะมาสอบขั้นตอนหนึ่ง สอง สามได้เลยมีทั้งหมดสามขั้นตอน
หนึ่ง สอง สาม คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะเป็นทฤษฎีสองชุดแล้วก็เป็นปฏิบัติหนึ่งชุด
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อน้องๆที่ไปแล้วอยากจะกลับมา สอบระหว่างทางเพราะว่าความรู้จะได้ไม่เลอะนะคะน้องๆก็สามารถจะไปในที่ที่เรารับรองเอาใบไปแล้วน้องก็สมัครสอบ
ค่ะ ค่ะ
จากเมืองนอกมานะคะว่าจะมาขอสอบตอนปีสามตอนปีสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็จะสามารถสอบสอง
ค่ะ
part แรกได้ก่อนล่วงหน้าแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็มาสอบที่เมืองไทยนี่สำหรับขั้นตอนที่สามเนี่ยสำคัญเพราะว่าน้องๆที่จบจากต่างประเทศเนี่ยเราจะมีกติกาว่าน้องต้องมีการดูคนไข้ในระดับของคลินิกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องจบแพทยศาสตร์บัณฑิตไปแล้วเนี่ยน้องต้องมีหนึ่งปีของการทำงานในโรงพยาบาลในต่างประเทศที่น้องจบหรือในประเทศไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก่อนที่น้องจะมีสิทธิ์สอบ part สาม
ค่ะ ที่บอกว่าต้องมาฝึกงานในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะตรงนี้ทางแพทยสภาจะเป็นคนเลือกให้หรือว่าน้องๆเขามีสิทธิ์เลือกเองคะ
ใช่ค่ะ น้องๆมีสิทธิ์เลือกเองแต่น้องๆถ้าเกิดจะมาในประเทศไทยนะคะโรงพยาบาลเหล่านั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลที่แพทยสภารับรองให้แล้วก็น้องๆก็ต้องมาสมัครผ่านแพทยสภาแล้วก็ไปทำงานตรงนั้นพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็จะสามารถสอบขั้นตอนสุดท้ายได้ถ้าเผื่อน้องได้หมดทุกอย่างเนี่ยนะคะทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็จะให้ใบประกอบวิชาชีพของน้องซึ่งณวันนี้เนี่ยยังไม่มีอายุ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจะใช้ได้ไปในการตรวจคนไข้ได้ตลอดไปค่ะ
แสดงว่าอีกหน่อยจะมีเรื่องของการกำหนดอายุเหรอคะ เห็นอาจารย์พูดมาแบบนี้
ค่ะค่ะในอนาคตเราคงทำอย่างนั้นนะคะก็เป็นการคุ้มครองความเสี่ยงเหมือนกันนะคะว่าหมอทุกคนจะต้องมีการศึกษาต่อเนื่องต่อไปเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องกำหนดว่าจะต้องแพทย์จะต้องมีการศึกษาอย่างไรแล้วก็จะมาผูกกันกับในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมล่ะคะ ในการให้รับรองอะคะ
อืมค่าธรรมเนียมเนี่ยมีไม่มากเลยนะคะประเภทแรกก็คือว่าค่ารับรองในการที่น้องจะได้ใบไปรับรองในเข้ามาในการสอบจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่น้องมาสมัครสอบก็มีค่าธรรมเนียมการสอบธรรมดารับรองว่าน้อยกว่าค่าธรรมเนียมในการไปเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ สุดท้ายนะคะ อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยากจะไปเรียนแพทย์ต่างประเทศค่ะ เชิญค่ะ
อาจารย์อยากจะให้น้องเนี่ยทบทวนตัวเองว่าน้องหนึ่งน้องอยากเป็นหมอจริงหรือไม่อันที่สองเนี่ยนะคะน้องมีคุณสมบัติที่จะเป็นหมอหรือไม่ก็คือความอดทนอดกลั้นและความตั้งใจในการทำแล้วก็น้องต้องสู้นะคะการเรียนแพทย์ไม่ใช่ธรรมดาคือมันจะต้องมีทั้งความที่ว่าบางทีไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะแล้วก็ต้องอดทนต่ออารมณ์ของคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีอารมณ์แบบที่จะรับปัญหาต่างๆได้ตลอดชีวิตนะคะไม่ใช่เฉพาะที่เรียนแพทย์เท่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นถามตัวเองให้ชัดอันที่สองก็คือเลือกที่ไปเรียนให้มันเหมาะสม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเรียนผิดเนี่ยนะคะจะเสียเวลาเรียนไปโดยใช่เหตุแล้วก็ชีวิตเราเนี่ยมันก็จะเสียไปหลายปีสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือการที่มาสอบใบประกอบวิชาชีพว่ามันก็ต้องเตรียมตัวให้พอสมควรให้พอดีนะคะให้พอเหมาะแล้วก็ตรงจุดนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารายการของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเลือกทางเดินชีวิตค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆจากแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้านะคะ ที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวรกรรมการแพทยสภามากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และตอนนี้หมดเวลาของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาแล้วนะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แต่ว่าพอได้ฟังจริงๆก็มันมีถึงแนวทางในระยะต่อต่อไปว่าเราจบมาแล้วเราจะต้องทำยังไงไม่ใช่แค่คิดสั้นๆว่าฉันจะเป็นหมอนะฉันจะเอาแค่ตรงเนี้ยไม่ได้ต้องวางให้ยาวกว่านั้นนะคะพยายามให้เต็มที่ก่อนอาจจะ อาจจะได้ในขณะที่ไม่ได้อยากได้ก็ลองดูก่อนว่าเราชอบจริงๆใช่ไหมที่เราจะเลือกเส้นทางนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเลือกไปเรียนที่ไหนหรือเส้นทางที่ไหนมันก็มีอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้นนะคะ